สวัสดีครับเพื่อนๆฝนหยุดแล้วนะครับ ผมตัดท่อนพันธุ์อ้อย สิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับ เป็นอ้อย สิงคโปร์ที่กลายพันธุ์มาจากอ้อย สิงคโปร์โบราณนะครับ ก็กลายพันธุ์มาเป็นอ้อย สิงคโปร์ลายไม้ไผ่กลายพันธุ์แบบถาวรนะครับ มีลาย รสชาติน้ำหวานนุ่มนะครับ หวานนุ่ม นะเป็นอ้อยจากทางที่เขาปลูกกันทางภาคใต้นะที่ภาคใต้เขาเรียกว่าอ้อยขาว นะครับ ภาคใต้เขาเรียกว่าอ้อยขาว ส่วนสายน้ำผึ้งเขาเรียกว่าอ้อยแดงนะครับ ส่วนสุพรรณที่เอาไปปลูกกันใหม่ๆ เริ่มแพร่หลายกันในภาคใต้เขาเรียกว่าอ้อยเขียวนะอันนี้ น้องธนาชัยนะครับชูปันหวานนะบอกผมมาว่าเขาเรียกกันแบบนั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นอ้อยเหลืองนะมันเป็นอ้อย เหลืองสิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับ เป็นอ้อยเหลือง เป็นอ้อย สิงคโปร์โบราณนั่นแหละนะเป็นอ้อยควันเขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกอ้อยสำลีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ มันกลายพันธุ์นะมันมีลายนะครับ น้องบอกว่ามันกลายพันธุ์แบบถาวรนะครับ ก็เลยส่งให้ผมมาปลูกทำพันธุ์นะครับผมก็ปลูกเกิดบ้างตายบ้าง นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีพันธุ์เก็บไว้นิดๆหน่อยๆครับ ประมาณ 4-5 กอ <laughs> ตายบ้างขุดทิ้งบ้างนะ ก็ไม่ค่อยมีใครซื้อเท่าไหร่นานๆที่จะมีซื้อ ก็จัดระเบียบสวนบ้างขุดบ้างตายบ้างเหี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นอ้อยที่ถ้าปลูกประดับเป็นอ้อยสวยงามก็ได้นะครับปลูกประดับเป็นอ้อยสวยงามหน้าบ้านใส่กระถางหน้าบ้านข้างบ้านอะไรเงี้ยได้นะเพราะว่ามันมีลายนะอย่างเงี้ยถ้ามันแก่มันเข้มเนี่ยมันก็จะมีลายสวยนะครับ ถ้าเป็นเอาไปในเรื่องของเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปปลูกเพื่อคั้นน้ำขายก็ได้ แต่ว่าอ้อยสิงคโปร์เนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ผลผลิตสูงมากเหมือนอ้อยสุพรรณนะสุพรรณเราปลูกเป็นไร่เนี่ยเราได้ผลผลิตแน่นอน แต่สิงคโปร์ถ้าเราไม่ดูแล มันก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะแล้วมันแต่กอค่อนข้างน้อยนะครับ การปลูกท่อนแก่ก็ไม่ดี ท่อนแก่มากๆก็ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นแบบเนี้ย แก่มากก็ไม่ดีมันต้องแบบ อ่อนๆเนี่ย ส่วนบนเนี่ยอันนี้ถึงจะ ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ รอบนี้หมดแล้วนะ เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0863152145 นะครับ เดี๋ยวรอรอบหน้าอีกสักประมาณ เดือนหนึ่งน่าจะได้ <laughs> โอเคนะครับอ้อยสิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะครับ แนะนำมาให้ ทุกคนรู้จักกันนะเผื่อบางคนยังไม่รู้จักเนี่ยนะเนี่ยลายชัดนะฮะ อย่างเงี้ยลายชัดสวยอยู่นะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมมีรอบตัดผมก็จะอ้อยสั่งอ้อยอย่างอื่นมาผมก็จะแถมให้ไปให้หลายคนอยู่นะฮะไม่รู้ปลูกรอดกันหรือเปล่า เพราะมันปลูกยากครับอ้อยพันธุ์นี้มันปลูกค่อนข้างยากหน่อย โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ